สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปีแห่งการสูญเสีย วงการบันเทิงอาลัย รวมดาวดังลับฟ้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงการบันเทิงสูญเสียบุคลากรมากฝีมือ หลากหลายสาขา นำมาซึ่งความโศกเศร้าของคนในครอบครัว เพื่อนพี่น้อง ตลอดจนแฟนๆที่อาลัยรัก ข่าวเศร้ารับต้นปี ดารารัตน์ เกียรติเกิดสุข นักร้องชื่อดังในตำนานเจ้าของเพลง จับปูดำ วัย เก้าสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สหราชอาณาจักรวันที่ สาม กุมภาพันธ์ โดยเพจ เฟซบุ๊ก แอมไทยเพเปอร์ หนังสือพิมพ์ไทยในอังกฤษ แจ้งข่าวดังกล่าว สิบหก กุมภาพันธ์ วงการขาอ่อนสูญเสีย น้ำมนต์ มนชนิด ช่วยบุญ วัย ยี่สิบสอง ปี รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อุบัติเหตุ รถยนต์เฉี่ยวชนต้นไม้ บริเวณสี่แยกคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่ามกลางความอาลัยจากเพื่อนพี่น้องในวงการนางงาม ปิดตำนานดาวร้าย ปิ๊ด กิติดัสกร จากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบ ปี ต่อสู้กับโรครุมเร้า โดยเจ้าตัวป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากอุบัติเหตุรถยนต์ตกคลอง เมื่อปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและตรวจพบโรคแทรกซ้อน ทั้งความดันเบาหวาน มีอาการอัมพฤกษ์ ขาไม่มีแรง ต้องรักษาอาการที่โรงพยาบาลอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็เลือกที่จะกลับมาพักฟื้นที่บ้าน และใช้ชีวิตการรักษาแบบทางเลือก จนในที่สุดได้จากไปอย่างสงบ คืนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ฝากไว้ซึ่งผลงานให้ระลึกถึง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นักแสดงอาวุโสระดับตำนานอีกคนของวงการ ไพโรจน์ใจสิงห์ เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี หลังจากที่ได้รักษาตัวอาการป่วยมานานหลายปี เพื่อนๆและนักแสดงที่เคยร่วมงานแสดงความอาลัยรัก และร่วมส่งครั้งสุดท้าย ท่ามกลางความโศกเศร้า เป็นอีกหนึ่งความสูญเสีย แดงอิทธิพัฒน์ นักแสดงอาวุโสที่รู้จักกันอย่างดี และโด่งดังมาจากโฆษณายาลิสีดวงยี่ห้อหนึ่ง มีวลีเด็ดว่าก็ลมมันเย็น ชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว เช้าวันที่ สิบสาม มีนาคม ถัดมา สิบหก มีนาคม วงการเพลงอะไร แดงเสน่ห์ มือทำเป็ด วงแกนเอ็กซ์ และเป็นผู้ร้องเพลงดังอย่างภาพในดวงใจ เสียชีวิตอย่างสงบ โดยทางเพจวงแกนเอ็กซ์ Official แจ้งข่าวให้แฟนเพลงทราบ เช้าวันที่ สามสิบ เมษายน ช็อกวงการบันเทิง เมื่อปาฏิหาริย์ไม่มีจริง น้าค่อมชวนชื่น หรืออาคมปรีดากุล เสียชีวิตจากการติดโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาตัวเพียง ยี่สิบ วัน เนื่องจากน้าค่อมเป็นกลุ่มเสี่ยง มีโรคประจำตัวร่วมด้วย ทำให้เชื้อลงปอดอย่างรวดเร็ว ทางครอบครัวดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อหวังอยากให้น้าค่อมหัวหน้าครอบครัว กลับคืนมาสู่อ้อมอก แต่สุดท้ายที่สุดก็ต้องจากไป โดยไม่ได้ล่ำลา คนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ร่วมแสดงความอาลัยและบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า จะคิดถึงเสียงด่า ไอ้ศาสตร์ตลอดไป ห้า พฤษภาคม วงการเพลงโศกเศร้าอีกครั้ง ครูชาลี อินทรวิจิตร ศิลปินแห่งชาติ บรมครูเพลง ได้จากไปด้วยโรคชรา ท่ามกลางความอาลัยของคนในครอบครัวและลูกศิษย์ ต่อมาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม มีรายงานว่า ต้อกุลวัฒน์ พรหมสถิต นักร้องยุค เก้าสิบ เจ้าของเพลง ไม่บังเอิญ และยังเป็นโปรดิวเซอร์ sound engineer มากฝีมือ ถูกพบเสียชีวิตภายในบ้านพักย่านบึงกุ่ม ในวัย ห้าสิบห้า ปี จากนั้นโรคหัวใจได้ฆ่าชีวิต ต่าย มาลาลินบุญนาค วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี อดีตเซ็กซี่สตาร์เมืองไทย เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เดือนมิถุนายน คนบันเทิงลาลับคืนฟ้าหลายคน สนั่นนาทีครูเพลงวัย แปดสิบ ปี ผลงานเพลงดังอาทิ เพลงปัญหาหัวใจ ของศิลปินแห่งชาติผ่องศรีวรนุช เพลงคนเคยเห็นหน้า แต่งให้ดวงตาคงทองขับร้อง ถูกโควิดฆ่าชีวิตเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ถัดมาเพียงไม่กี่วัน สิบหก มิถุนายน ดาวร้ายจอมเก๋า ตีวัฒนากีชานนท์ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย แปดสิบเก้า ปี ตุ้ย วัชระชัยพันธ์ กีตาร์วงเพพาว จากไปอย่างกระทันหัน เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน จากอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระเป๋าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หลังทราบข่าวเพื่อนร่วมวงศิลปินในวงการเพลงร่วมแสดงความอาลัย สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นักแสดงรุ่นใหญ่รามราชพงศ์หรือธวัชมนศรีวัฒน์เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ด้วยอาการติดเชื้อในกระเพาะ และอาการปอดติดเชื้อหลังเข้ารับการรักษาตัวได้เพียง ห้า วัน มืดณรงค์อับดุล มือกีตาร์วงพิงค์แพนเตอร์ เสียชีวิตในวัย หกสิบแปด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม จากอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ ศีรษะฟาดอ่างน้ำ อดีตดาราชื่อดังขวัญใจวัยรุ่น เจไพลิน พิจิตรอัมพล จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เจ้าตัวป่วยเกี่ยวกับตับ และรักษาตัวมาระยะหนึ่ง ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว คนสนิท คนในวงการ รวมไปถึงแฟนๆ นางเอกสาวดาวค้างฟ้า กิ่งดาวดารณี อายุ แปดสิบเอ็ด ปี คู่ชีวิตของพระเอกในตำนาน มิตรชัยบัญชา เสียชีวิตอย่างสงบในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ความเศร้ายังไม่ทันจางหาย สิบแปด สิงหาคม อดีตนางแบบ และนักร้องวง โฟร์แองเจิล นุ้ยจุฑามาศ อรุณทัศน์ จากไปด้วยโรคมะเร็งในวัย หกสิบสอง ปี เดือนกันยายนโควิด สิบเก้า พรากชีวิต สองศิลปินลูกทุ่งชื่อดังมากคุณภาพ ธันวาราศีธนู เจ้าของเพลงดังมากมายเช่น ไก่ตาฟาง สิบเอ็ด รอดอ จากไปในวันที่ เจ็ด กันยายน หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล สิบเก้า วัน ท่ามกลางความอาลัยรักของคนในครอบครัวและแฟนเพลง ขณะที่นักร้องรุ่นใหญ่ แสงสุรีรุ่งโรจน์ วัย หกสิบแปด ปี เจ้าของบทเพลงหิ้วกระเป๋า ที่เชื้อโควิดลงปอดอย่างรวดเร็ว ทำให้อาการทรุด เนื่องจากมีโรคประจำตัว และได้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบ กันยายน คุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์เจ้าของนามปากกาธมยันตี ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน โดยทางเพจสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยได้แจ้งข่าวดังกล่าว สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี คนในวงการบันเทิงที่เคยรับบทตัวละครจากปลายปากกานักเขียนและแฟนนิยาย แสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก สุดยอดนักสู้ โค้กสมชาย เปรมประภาพงษ์หรือเสนาโค้ก นักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา รู้จักจากรายการยุทธการขยับเหงือก เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งตับ วันฌาปนกิจ เพื่อนพี่น้องยุทธการขยับเหงือก สวมชุดในรายการมาร่วมอาลัย อดีตพระเอกดังอัศวินรัตนประชา วัย เจ็ดสิบห้า ปี วูบหมดสติช่วงเที่ยงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ภรรยาได้นำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ได้ทำการปั๊มหัวใจถึง แปด ครั้ง แต่ไม่สามารถยื้อไว้ได้ สาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากสภาวะเลือดเป็นกรด สิบห้า ตุลาคม แฟนเพลงใจหายไปตามๆกัน เมื่อตำนานนักร้องลูกทุ่งหมอลำ พรศักดิ์ส่องแสง เจ้าของเพลงดัง สาวจันทร์กั้งโกบ เจ้าของฉายา ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลัน ในวัย หกสิบ ปี วงการตลกได้รับข่าวร้าย ชาลีเชิญยิ้ม จากไปอย่างไม่หวนกลับ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม พี่น้องในวงการตลกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ที่เคยร่วมงานต่างโพสต์อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย แฟนเพลงยุค แปดสิบ เศร้าหนัก เมื่อเพชรเม็ดงามของวงการเพลง อ๊อดรณชัย ถมยาปริวัติ หรือที่รู้จักกันดีในนามอ๊อดคีรีบูน ได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งสมอง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ครอบครัวเผยที่ผ่านมา อ๊อดต่อสู้ และไม่บอกเรื่องอาการป่วยกับใคร เคยผ่าตัดมะเร็งปอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนรักษาหายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มกลับมามีอาการอีกครั้ง และเริ่มทรุดในช่วงเดือนมิถุนาก่อนจะจากไปอย่างสงบ ในวันเดียวกัน สิบเจ็ด ตุลาคม ครูดนตรี บูสแกตตัน ผู้ร่วมก่อตั้งวงฟองน้ำ ที่ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยรุมเร้า สิ้นใจอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ข่าวร้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตามมาอีก เมื่อมีรายงานว่ามะเร็งฆ่าชีวิต จิ๋วประจักษ์ศิลป์ มือเบสวงอิสซึนจากโลกนี้ไป โดยอัศนีวสันต์โชติกุล นักร้องนักกีตาร์วงนำอิสซึนได้แจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กและได้โพสต์อาลัย ช็อกส่งท้ายปีเดือนธันวา ดาวดังลาลับสู่คืนฟ้า อัมพรปานกระโทก ดาวร้ายมากฝีมือ เสียชีวิตในวัย หกสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม โดยลูกชายเป็นคนแจ้งข่าวเศร้านี้ทางเฟซบุ๊ก ส่วนวงการเพลงสูญเสีย อาร์ต อัครินทร์ ฉายแก้วสกุลชัย หรืออาร์ต เค พี เอ็น นักร้องมากความสามารถจบชีวิตตัวเอง ด้วยการกินยาเกินขนาดในวันที่ เก้า ธันวาคม ซึ่งทางครอบครัวเปิดใจเรื่องเศร้า ก่อนหน้านี้ นักร้องหนุ่มป่วยเป็นไบโพล่า และมีภาวะซึมเศร้า ก่อนลาลับ อาร์ตได้โพสต์ว่า Goodbye เป็นข้อความทิ้งท้าย สิบหก ธันวาคม อดีตพระเอกละครพื้นบ้าน ชาตรีพินโน หรือชื่อจริง ถวิลพินโน เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวในวัย ห้าสิบแปด ปี และที่ผ่านมาเพียงวันเดียว สิบเจ็ด ธันวาคม วงการเพลงเสียมือดี แดงวีรศักดิ์สุนทรศรี หรือแดงคาราวาน เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ